พระคาถาชินบัญชรกฤษพระนิพนธ์ ของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตธรรมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามนำด้วยนะโมอาจารย์ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนากตาบุทธาเจตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกะราดโยบุทธาอัฏฐวิสตินายกา สัพเบปติทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปติทิโตไมหังพุทโธธัมโมดวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสัพวังกุณากโรหดเยอนุรุทโธจาสาริปุตโตจะดักขิเนโกนดันโยปิติภากัสมิงโมคคัลลาโนจะวามมะเก ดักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันดราหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยววพังกุโรนิสินโน ทิสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงกโวกุมารกัตตโปเทโรมเหสีจิตตวาดโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิงกุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันดสีวลีเทราปัญจิเมจาตานาลาเต ติรกามะมะเสสาสิติมหาเทราจิตวันโตจิโนรสาจรันตาสิรเตเจนะอังคะมังเคสุทันทิตามรัตนังปุระโตอาสินักขิเนเมตสุตตกังทจักตังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมระปริตัญจะอาตนาติยสุตตกังอากาเสจนนังอาสิเทสาปาการสันติตาจินานาบรสังยุตตาสัตตปาการรังกตาวาตปิตาดิสันจาตาวาหิรัตขัตตุปัสสวาอเสสาวินยังยันตุอนันติจนเจตสา วัสโตเมสกิจเจนะสดาสัมบุตถปัญชเรชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตเลสดาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาวิสาสภาอิเจวมันโต สุภุโต สุรักโค จินานุภาเว นะจิตุปัตตโว ธัมมานุภาเวนะจิตาดิสังโฆ สังฆานุภาเวนะจิตันตรายโย จรามิธัมมานุภาวปา ลิโตติ ชินะปัญชรปิตังดาระกาโมละเพตรัง